สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องจ๋า ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งแนวทางนี้ค่ะพี่น้อง เป็นแนวทางของแอดวิไลพร เลขเด่นนะคะ เด่นมาได้บนล่างนะคะ สูตรนี้มาได้บนล่างเนาะ เพิ่นบอกว่าเด่นอยู่ที่ 6 งวดที่แล้วเด่น 0 เพิ่นบอกว่า 61 65 และ 69 ว่าซั่น เอาไว้มักแนวทางเพิ่นก็แคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งสูตรนี้ค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าแต้มสองตัวบนเนาะค่ะ งวดที่แล้วแต้ม 9 ว่าซั่นพี่น้องค่ะ มา 72 เนาะ งวดนี้ก็แต้ม 9 คือเก่า เพิ่นบอกว่า 90 98 72 63 และ 54 อย่าลืม ถ้า 62 แต่ว่างวดนี้ดังอัน 61 แฮงๆ เด้อพี่น้องค่ะ เนาะ ไผมักกะจวดจ้าดได้เลยนะคะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งสูตรนี้ค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์เสือคิมชากังลาวเนาะค่ะ ขอบคุณที่แบ่งปันแนวทางเด้ออาจารย์เด้อนะคะ เพิ่นบอกว่าหลัก 10 ล่างสองสูตรชนกันอยู่ที่ว่าซั่น 89012 นะคะพี่น้องคะ สำหรับแนวทาง ค่ะ เลขดับสองยายไพเอาอยู่ก็คือเหลือแค่สามโตเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า ยังบ่ทันได้เฮ็ดอันนี้เลยพี่น้อง มื้อนี้อันขายแอร์ก็ยุ่งยากเลยได้มาช้าเนาะ ขายแอร์เขาเจ้ามาซื้อแอร์ ขายแอร์เก่าเนาะพี่น้อง ได้ 2,000 กว่าบาท เพิ่นบอกว่างวดนี้เด่นล่างว่าซั่น งวดที่แล้วเด่น 0 มา 02 งวดนี้เด่น 6 ล่าง งวดนี้คนให้ 6 มาแฮง ต่อไปเลยจ้าพี่น้องจ๋า มาเบิ่งค่ะ เนาะ สูตรนี้สามตัวว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ งวดที่แล้วเข้า 972 เนาะ งวดนี้แคปหน้าจอเลยนะพี่น้อง เด่นอยู่ที่ 972 คือเก่าเนาะค่ะ 1/2/69 เนาะ แคปหน้าจอเอาไปเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นว่าเข้าของเพิ่นอีหลีเด้พี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งสูตรนี้ค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอด เพิ่นบอกว่าเลขเด่นงวดนี้เด่นบนน่าจะเป็นแนวทางแอดต่อเนาะ เบิ่งตัวหนังสือแล้วเนาะพี่น้องเนาะ น่าจะเป็นแนวทางของแอดต่อนะคะ เพิ่นบอกว่าเด่น 973 97 93 และ 73 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า มาต่อไปเลยพี่น้อง อันนี้เป็นแนวทางของแอดวิเชียรนะคะ งวดที่แล้วมา 297 โตดนะคะ เอา 3 ตัว ยายไพขออนุญาตบ่อ่านให้เนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอเลยนะคะพี่น้องค่ะ มักกะจวดจาดได้เลยนะคะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งสูตรนี้ค่ะพี่น้องคะ สูตรนี้เป็นแนวทางของแอดพหัสว่าซั่นพี่น้อง มาเบิ่งนะคะ งวดที่แล้วเขา 02 972 พร้อมเนาะค่ะ มาตามต่อจ้ะพี่น้อง 1 กุมภา เด่นหลักร้อย 125 หลัก 10 148 หลักหน่วยอยู่ที่ 0 กับ 5 ว่าซั่นพี่น้องค่ะ เอาลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มักแนวทางอาจารย์ท่านใดก็ค่อยแคปหน้าจอตามเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งสูตรนี้ค่ะพี่น้องคะ สูตรนี้เป็นแนวทางของแอดวีละโยว่าซั่นพี่น้องคะ แอดวีลาโยเนาะ เพิ่นบอกว่าเลขเด่นแอดวีลาโยงวดนี้ว่าซั่น งวดที่แล้วเข้า 972 งวดนี้เพิ่นบอกว่า 697 693 สองตัวบนแคนๆ มักกะจวดพี่น้องค่ะ สำหรับแนวทางของแอดวีละโยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ มาเบิ่งค่ะพี่น้อง สูตรนี้เป็นแนวทาง สูตรนี้เป็นแนวทางเด่นหลักร้อยกับหลักหน่วย แม่นบ่ ร้อยหน่วยบน สำหรับแนวทางของคนศรีเกษเนาะพี่น้องเนาะ เด่นหลักร้อยหลักหน่วยว่าซั่นพี่น้องค่ะ เพิ่นบอกว่าเนาะ เด่น 1 กับ 8 เนาะพี่น้องเนาะ เด่น 1 และ 8 นะคะพี่น้องค่ะ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งสูตรนี้ค่ะพี่น้องค่ะ สูตรนี้เป็นแนวทางนะคะพี่น้อง เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า วิ่งล่างเม็ดเดียวแม่นๆ ว่าซั่นพี่น้อง เอาลองเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นว่างวดที่แล้ว 0 งวดนี้ 6 เนาะจ้าเนาะ ว่ากันไปตามสูตรเลยนะคะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งสูตรนี้เป็นแนวทางของ น่าจะเป็นแนวทางของแอดวิมลพวงหน่อยเนาะ เพิ่นบอกว่าหลักเด่นบนชนอยู่ที่ งวดที่แล้วชนอยู่ที่ 7 นะคะ งวดนี้ชนอยู่ที่ 5 นะคะพี่น้องคะ เด่นบนเนาะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งสูตรนี้ค่ะ เพิ่นบอกว่างวดที่แล้วให้ 72 นะคะ งวดนี้ 83 583 483 ว่าซั่น ต่อไปเลยจ้า 1 กุมภาคนศรีเกษว่าซั่นพี่น้องคะ เด่น 10 หน่วยบน 8 กับ 1 ว่าซั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของหนูผีนะคะ เด่น 6 ล่าง 26 36 และ 46 เนาะจ้า มาเบิ่งสูตรนี้เด่นบน 985 ล่าง 64 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งสูตรนี้แอดวิไลพรนะคะ ข้างล่าง ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งสูตรนี้ค่ะพี่น้องค่ะ เลขตารางบารมีแสนคำลือว่าซั่น งวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าเข้าว่าซั่น 8972 นะคะ งวดนี้มาตามต่อเลขออกวันอาทิตย์ว่าซั่นพี่น้องค่ะ 407298 นะคะ เอาลองเบิ่งลองวินเบิ่งสำหรับผู้ใดมักแนวทางเลขตารางนะคะ พี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งสูตรนี้นะคะ เอาเพิ่นบอกว่าเน้น 257 ตัดเล่นสามตัวเอาเองเด้อว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ มีอยู่แปดชุด แคปหน้าจอเลยพี่น้อง สำหรับแนวทางของแอดลูกสายน้ำเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า มาตามต่อค่ะ เพิ่นบอกว่าเลขเด่นล่าง 4 ตัวเดียวเท่านั้นว่าซั่น งวดที่แล้ว 2 งวดนี้ 2 กับ 9 ว่าซั่น งวดนี้เด่นล่าง 4 ตัวเดียวนะคะ พี่น้องคะ ต่อไปเลยจ้า เด่นหน่วยล่างว่าซั่น งวดที่แล้วมา 2 เนาะจ้า งวดนี้ 814703 นะคะ มาหลักหน่วยล่างเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเลขบ่เป็นตาลงทุน จำชื่อบ่ได้ดอกพี่น้อง แคปหน้าจอ อ๋อ แอดทวีนะคะ พี่น้องคะ งวดที่แล้วบ่เป็นตาลงทุน เอาอยู่นะคะ งวดนี้ตามต่อเลยเนาะ มี 21 30 49 58 67 76 85 94 03 และ 12 บ่เป็นตาลงทุนล่างเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ เด่นล่าง เด่นล่าง แอดละเด่นเนาะพี่น้องเนาะ 90 98901 นะคะ พี่น้องคะ สำหรับแนวทางเลขเด่นล่าง เดี๋ยวตัดตัวเดียวน่าจะเป็นวันลอตเตอรี่ออกเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดพายแก้วเนาะ ลงวันที่ 20 เด้อว่าซั่น เด่นบน 8 กับ 2 เนาะค่ะ เด่นล่าง 4 กับ 7 482 82 และ 74 นะคะ ต่อไปเลยจ้ะ สูตรนี้แนวทางของแอดบุรินทร์เนาะ เพิ่นบอกว่าเลข 530 450 และ 539 แต้ม 7 กับ 8 ว่าซั่น แอดบุรินทร์ละว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้า แต้มล่างนะคะ งวดที่แล้วแต้ม 2 นะคะ งวดนี้แต้ม 5 กับ 9 แต้ม 2 ตัวล่าง แอดรัชนกเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า มาปิดท้ายด้วยแนวทางแอดนางฟ้าน้อย แอดนางฟ้าราศีมังกรเนาะ เด่น สูตรนี้มาได้บนล่างนะคะ มี 24 25 29 45 49 59 82 83 และ 84 มักอาจารย์ท่านใดค่อยๆ แคปหน้าจอเอาเด้อพี่น้องเด้อนะคะเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า